คำถามแรกมาจากคุณพ่อครับ คุณพ่อคนหนึ่งบอกว่ามีลูกชายอายุ 8 ขวบ สังเกตพฤติกรรมของลูกชายแล้ว รู้สึกคนนี้จะเบี่ยงเบนนะครับ เช่นการพูดการจาการแต่งตัวการเดินจะกระเดียดไปทางผู้หญิงนะครับ กระตุ้งกระติ้ง ทางคุณพ่อแล้วก็คุณแม่เนี่ยตักเตือนไม่ได้ผลครับ อยากจะถามเราว่าทำอย่างไรให้ลูกชายเนี่ยเป็นแมนเต็มตัวรักษาได้ไหมเช่นไปเพิ่มฮอร์โมนเพศชาย คุณพ่อบอกกลุ้มใจมากอยากมีลูกไว้สืบสกุล แต่กลับมาเป็นแบบนี้อายุ 8 ขวบลูกชาย
ครับต้องบอกว่ามีอยู่2กรณีก็คือว่าอาจจะเป็นไปได้ที่ว่าเด็กผู้ชายคนนี้เนี่ยจริงๆแล้วโตขึ้นเขาอาจจะเป็นแมนเต็มตัวก็ได้
อืม
ฮะเป็นผู้ชายในร่างผู้ชายแล้วก็เป็นผู้ชายที่รักเพศตรงข้ามสามารถมีลูกสืบสกุลได้
อืม ค่ะ
อืม
เพราะว่าหลายคนเนี่ยตอนเด็กๆก็จะมีท่าทางที่กระตุ้งกระติ้ง
มันมาจากไหนคะไอ้ท่าทางอันเนี้ยค่ะ
เหมือน อาจจะอยู่ใกล้ๆเพื่อนๆหรือว่าพอมีการแสดงออกอย่างนั้นแล้วได้รับความรักความเอ็นดู
อื
จา
อ๋อ
ม
กรุ่นพี่จากคุณครูบาอาจารย์แล้วก็เป็นแรงที่กระตุ้นให้เด็กมีพฤติกรรมตรงนั้นต่อ
ค่ะ
อืม
ผมจำได้นะครับว่าเคยดูบางรายการที่เขาสัมภาษณ์ดาราบางคนเนี่ยคุณวรุษวรธรรม
อืมอืม
ซึ่งทุกคนก็จะเห็นว่าคุณวรุษไม่ใช่เป็นลักษณะเกย์หรือว่าเป็นกระเทยแต่ว่าเขาเล่าประวัติว่าตอนที่เป็นวัยรุ่นเป็นเด็กๆเนี่ยฮะก็มีท่าทางกระตุ้งกระติ้งจนเป็น
อืม
อืม
ที่ไม่ชอบของคุณพ่อหรือว่าพี่ชายแต่ว่าพอโต
ค่ะ
อืม
ขึ้นเขาก็ไม่ได้เป็นอย่างนั้น
อืม
คราวนี้ถ้าอาจจะเป็นไปได้ว่าเด็กเนี่ยเขาอาจจะโตขึ้นมีได้2กรณีก็คือว่าเขาอาจจะโตขึ้นเป็นลักษณะว่าเป็นที่เขาเรียกว่า transsexuality ก็คือเป็นกระเทยผิดเพศ
กำลัง อ๋อ
คือใจเนี่ยเป็นผู้หญิงในร่างผู้ชาย
อืม
ฮะโตขึ้นเนี่ยก็รู้สึกว่าตัวเองเกิดผิดเพศรู้สึกว่าอวัยวะเพศเป็นส่วนเกินของร่างกาย
อืม
อ๋อ
อาจจะนำไปสู่รู้สึกอยากจะแปลงเพศ
ครับ
อันนั้นก็เป็นเรื่องของกระเทยและกระเพศกระเทยผิดเพศหรืออาจจะเป็นกรณีของเป็นพวกเกย์ก็ได้ครับคือแทนที่จะรักชอบพอเพศตรงข้ามก็รักชอบพอเพศเดียวกัน
อืม
อืม
ค่ะ
ซึ่งตรงนี้ไม่ว่าจะกรณีใดเนี่ยตอนนี้เนี่ยเขายังไม่ได้สรุปว่าสาเหตุเนี่ยเกิดจากอะไรสมัยก่อนเนี่ยเขาเชื่อว่าเกิดจากการเลี้ยงดูของคุณพ่อคุณแม่ปัจจุบันเนี่ยเริ่มพบว่ามันมีปัจจัยทางชีวภาพเข้ามาเกี่ยวข้องด้วย
เช่นอะไรครับ
อาจจะเป็นเรื่องของสมองบางส่วน
อืม
นะที่ควบคุมในเรื่องของ การกำหนดว่าตัวเองเป็นเพศชายหรือเพศหญิงหรืออาจจะเป็นเรื่องของฮอร์โมนก็ได้หรืออาจจะเป็นเรื่องกรรมพันธุ์ยีนบางตัวก็ได้
อืม ค่ะ
อืม
นะครับหรือว่าบางรายก็อาจจะเป็นเรื่องของปัจจัยเรื่องการเลี้ยงดู
อืม
ฮะมันมีทั้งเรื่องของกายจิตแล้วก็สังคมเพราะฉะนั้นจะทำยังไงในช่วงนี้ก็คือว่าถ้าไปห้ามไปตีไปว่าเนี่ย
ครับ
จะไม่ได้ผล
อืม
วิธีที่ดีที่สุดก็คือว่าลูกชายก็ควรจะใกล้ชิดกับคุณพ่อเพื่อที่จะได้ให้คุณพ่อเนี่ยเป็นรูปแบบเป็นตัวอย่างที่ดีว่าผู้ชายเนี่ยเขาควรจะทำตัวเป็นอย่างไร
ค่ะ
อืม
นะครับมีคุณพ่อเป็นแบบอย่างที่ดี
ครับ
เล่นกีฬาเหมือนกับคุณพ่อ มีลักษณะการพูดคุยครับผม ขอโทษครับขอบคุณครับแบบที่ผู้ชายควรจะต้องแสดงออก
อืมเข้าใจ
ค่ะ
ครับแล้วก็อาจจะห่างๆจากคุณแม่นิดหนึ่งนะ
ทีนี้ตอนขึ้นต้นเด็กลักษณะอย่างนี้บางทีก็จะติดคุณแม่มักจะมีลักษณะอันหนึ่งก็คือว่าเวลาอยู่ใกล้ชิดคุณแม่เขาจะรู้สึก
อืม
มีความสุข
อือฮึ
พอมาอยู่กับคุณพ่อบางทีเขาก็จะร้องงอแงหรือเวลาคุณพ่อพยายามจะทำอะไรด้วยบางทีเด็กก็วุ่นวายคือไม่ค่อยชอบใจคุณพ่อก็ชักหงุดหงิดเหมือนกันทีนี้จะทำยังไงดีคะที่คุณพ่อกับคุณลูกจะเข้ามาใกล้ชิดกันได้อะค่ะ
อือฮึ ครับ การที่บางทีเด็กผู้ชายติดคุณแม่เนี่ยอาจจะดูคุณแม่เป็นแบบอย่างก็ได้เพราะฉะนั้นเวลาที่คุณพ่อยิ่งไปแสดงอำนาจอะไรเนี่ยเขาอาจจะ
ค่ะ
มีลักษณะว่าไม่ชอบลักษณะเพศตรงข้ามเพศเดียวกัน
อืม
เข้าใจ
คือไม่ชอบลักษณะผู้ชายที่ ห้าวหาญที่แบบรู้สึกว่าก้าวร้าว
ค่ะ
เพราะฉะนั้นคุณพ่อคุณแม่อาจจะไปพาลูกไปเที่ยวด้วยกันแล้วก็ค่อยๆห่างออกจากคุณแม่แล้วก็ใช้เวลากับคุณพ่อมากขึ้นครับ
ค่ะ
ในขณะที่คุณพ่อก็จะต้องสร้างความอบอุ่นใจให้กับลูกชาย
ครับอายุสักเท่าไหร่ครับที่เราถึงจะรู้แน่เลยว่าเด็กคนนี้ ไปซะแล้ว
ตามหลักจิตวิทยาเขาบอกว่าอายุช่วงประมาณ 4 5 6 ปี แต่จริงๆแล้วพอโตไอ้4 5 6 ปีเนี่ยมันยังไม่ได้ชัดเจนขนาดนั้นครับ
นั่นน่ะสิครับ
ค่ะ
เอาละครับก็ต้องดูกันต่อไป
ครับ